รัชตพน,นทรงเอขอเสนอ11ตัวจริงทีมชาติสแลนชุดแชมป์ยูโร88ผู้รักษาประตูฮันฟานบุคาเรนแบ็คขวาแบรรี่ฟานไอเล่แบ็คซ้ายแอรี่ฟานทิกเกเลนผู้เสิเร์ชฮาฟโรนันคูมันจับคู่กับแฟงไรส์กาดกองกลางเจนวูเตอร์ เออร์วินค um an ูมันอานอนมูเรนเจอรานวานเดนเบอร์แนวลุกรุดกุลิตและมาโคแวนบาสเทนโดยฮอลแลนด์เอาชนะประเศ2-0นะครับประตูแรกได้จากรุดกุลิตจากลูกมงประตูที่สองจาก